ดาราเดลี่นะครับขึ้นมาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกร่วมกันบนเวทีครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับขอเรียนเชิญครับอ่าและที่สำคัญครับวันนี้ศิลปินที่ให้เกียรติเรามาอ่ะขอเรียนเชิญน้องเปาวลีด้วยถ่ายรูปด้วยกันครับ
น่ารักมากเลย
นี่วันนี้นี่ก็มีป๋าเหลิมนะฮะมีพี่พงษ์พี่แดงแน่นอนนะฮะสองนายใหญ่นะครับนี่พี่บุญและพี่ตุ๊กของเรานี่นะครับขึ้นมาบนเวทีนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวัสดีครับนายครับนี่นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับและนี่แหละฮะผู้สื่อพี่น้องๆทุกท่านนะฮะสื่อมวลชนนะครับเชิญเลยนะครับโอ้ด้านหลังกำลังวิ่งมาเลยฮะเรียนเชิญครับนี่แหละครับขอเรียนเชิญน้องเปาวลีด้วยโอ้โหให้เกียรติมากเลยนะปีก่อนๆเนี่ยน้องเปาวลีนี่ก็ไปร้องเพลงกับเรานะคุณแอน
ใช่
ครับ
คืองานบุญงานกุศลเนี่ยน้องเปามาตลอด
ครับผมอ่ะและในวันนี้นะครับแหมผู้บริหารมากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับพี่สื่อมวลชนมากันเรียบร้อยแล้วนะฮะขอสอง act เลยนะครับ act นิ่งๆหนึ่ง act นะฮะและ act แบบว่าชูแบบว่าจะจิ้มนะฮะหนึ่ง act นะครับอ่าอย่างนี้นะฮะอ่าอ้าวห่นึ่งสองสามดาราเดลี่เก้าปีน้ำใจไม่มีวันหมดครับ
นี
เยี่ยมนะฮะเอานะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะขอบคุณด้วย
มา นะฮะ
น้องเปาบอกว่า
อ่ะน้องเปา ขอเชิญน้องเปาตรงนี้นิดนึงนะฮะโอ้โหแน่นอนนะครับสาวที่เรียกว่า
ที่ฉันไม่กล้ายืนใกล้อ่ะ
โอ้โห ผมชอบมากเลยตั้งแต่พุ่มพวงแล้วไปดูสามรอบ
ค่ะ นี่ต้องบอกว่าเจอกัน